พื้นที่ห้องนอนตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมเลยครับโอเตโต้ครับ ยางระวังเด้อระวังเด้อยางระวังเด้อ ยังงง ยางระวังได้ไหมเนาะ โอ้ยตาย พี่น้องครับพบกับช่องเต็กบ้านนอกนะครับเมื่อนี้เขาอยู่ที่ อยุธยาอ่างทองนะฮะ เขาสีมาเบื้องบ้านโมเดิร์นนะครับที่ผมออกแบบไว้ นะครับมามาเยี่ยมมาเยี่ยมใส่งานแหละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเริ่มงานก็ เริ่มกับโครงสร้างนี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวตามผมไปทางไหนครับว่า ตอนนี้เฮ็ดงานถึงไหนแล้วครับ เอาละครับตอนนี้เข้ามาที่บริเวณห้องโถงของบ้านนะครับ สังเกตว่าตอนนี้งานพอก็เริ่ม เริ่มเฮ็ดสันล่างไปกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ ที่นี่เดี๋ยวผมพาเรื่อง detail ของงานเห็นทับหลังครับพี่น้องผมว่ามันผมว่ามันคันคอนโด อืม นี่ครับพี่น้องครับเอ่อสำหรับงานเอ็นทำหลังของของเราเนี่ย ผมจะเน้นก็คือว่าดูนะฮะสังเกตเลยปกติทั่วไปเขาจะทำอยู่ที่ประมาณสิบเซน แต่ว่าเนี่ยของเราเนี่ยคือจะทำไว้ที่สิบห้าเซน เพื่อความแข็งแรงของ วงกบประตูหน้าต่าง ปัญหาแบบที่มันแตกเล่าตามขอบวงกบนี่ ผมมีทางเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ อืม อ่าโอเคครับเดี๋ยวเอาเพิ่ม แล้วไป เฮ้ยนี่เป็น ของน้องข้างล่างครับ ของน้องข้างล่างหนึ่งสอง นะครับ ซึ่งทีนี้ของน้ำเนี่ยใส่รวมตรงนี้กับแขก นะครับ พื้นที่ตรงนั้นเป็นเหมือนกับอ่าร้านอาหารกับของครัวด้านหลัง ครับส่วนโซนด้านนั้นเนี่ยเป็น ของจอดรถหน้ายางขึ้นบ้านมานะครับ เอ่อ บ้านหลังนี้เนี่ย ออกแบบให้ มันมีลักษณะของ double space double volume ตรงโค้งเนี่ยครับถ้าเขามองขึ้นไปนี่เขาติเจาะช่องโล่งไว้มาพี่น้อง ตรงนี้เนี่ยเข้ามาแล้วมันที่โล่งมากเลยนะครับ floor to floor นี่สูงถึงประมาณสามเมตรยี่สิบ นะครับเพราะงั้นล้มยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเย็น เอาละเดี๋ยวเขาอยู่พักขึ้นไปเบื้องโครงสร้างชั้นสองครับ หลังนี้คนโครงสร้างค่อนข้างยีซับซ้อนนิดนึงมีการเท step หลาย step เดี๋ยวสิไปอธิบายให้เบื้องนะครับพี่น้องตามมาชั้นสองครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่บริเวณชั้นสองแล้วนะครับพี่น้อง เอ่อเห็นไหมครับเบิ้ง double volume double space นะฮะ เวลาขึ้นเรื่องสองก็ยังมองเห็นคนข้างล่าง นะครับบอตัด สัมพันธ์ออกจากกันนะฮะ แล้วก็ สังเกตว่าบ้านหลังเนี่ยโครงสร้างค่อนข้างที่ซับซ้อนพี่น้อง คือมันมีการเท step คานเนี่ยหลาย step นะครับตรงนี้ก็เขาใช้ project site นะครับ ที่มีความชำนาญในการ ในการดูแลงานเนี่ยซับซ้อนโครงสร้างซับซ้อนเนี่ย มามาเคลียร์แบบให้สร้าง เพราะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แบบเนี่ยจะซับซ้อนแค่ไหน แต่ project site เราเราเก่งครับ แค่นั้นเหรอตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือ ห้องนอน ส่วนด้านหน้านะครับ คือ บ้านเนี่ยมันหันไปทางทิศทาง ทิศใต้ ลมมันผ่านดีนะครับเพราะเราผมก็เลยเปิดตรงเนี้ย ให้เป็นระเบียงเพื่อสกินแดดคือลมมันผ่านดีก็จริง แต่มันจะโดนแดดนะครับ ในช่วงเย็นๆระเบียงนี้จะช่วยได้นะครับสองสองตัวนี้จะช่วย protect แดดได้ ตรงนี้ก็เทเป็นเป็นคานเลย เป็นคานแบบเทพื้น slab เลย เสียเวลานิดนึงแต่ว่าบ้านสวยแน่นอนครับพี่น้อง เดี๋ยว project site เขานี่คนนี้นะครับโปรเจกโต้นะครับ เดี๋ยวโปรเจกโต้นี่เป็นสถาปนิกคือกันนะครับ เดี๋ยวเราสิพาชม พื้นที่ห้องนอนตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมเลยครับโปรเจกโต้ครับ ยางระวังเนื้อระวังเนื้อยางระวังเนื้อ ยังคง ยางระวังได้ไหมเนาะ โอ้ยตาย
ครับ
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับพี่น้อง เดี๋ยว ตอนนี้โปรเจกต์โต้เสียอธิบายของนี่ให้ให้พี่น้องฟังครับ
ก็นี่เป็นห้อง master room นะครับ เป็นห้องห้องหลักของเจ้าของบ้านที่ใกล้ก็ มันจะมีห้องน้ำในตัวครับ ตัวนี้อ่าน่าจะมีระเบียงระเบียงฝั่งนี้อ่าเพื่อเพื่อวิว ในไปส่วนนั้นครับตัวตัวนั้นจะเป็นอ่า
สวน
สัดส่วนสัดส่วนการเด่นงามๆให้เจ้าของบ้านครับ
เอา
ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง งามครับเพราะสถาปนิกบริษัทนี้เก่งครับ
<laughs> มึงมาสั่งหนึ่ง
เอาค่าได้ละ
แบบบ้านที่เต็กบ้านนอกออกแบบนี้ งามทุกหลังพี่น้อง การันตีครับการันตี